สาม ปีนะครับก็ถึงได้ขึ้นมาเป็นในด้านของ Supervisor ครับ ถ้าเรามีศักยภาพในด้านของการทำงานนะครับที่มากพอไม่ว่าจะเป็นในด้านของตัว performance นะครับความรู้ความสามารถต่างๆนะครับตัว เค พี ไอ ต่างๆ หรือรวมไปถึงพวก attendance ต่างๆครับที่เราต้องรับผิดชอบก็ชับเนี่ยน่าจะตัดสินใจในการให้ผมเนี่ยมาเป็น successor ในวันนี้คือในตำแหน่งของ supervisor ครับ ผมอยากจะมีความเติบโตในด้านของอาชีพการทำงาน เมื่อเราหาโอกาสให้กับตัวเราเองแล้วผมมองว่า ชีวิตเราน่าจะดีขึ้นในอนาคตครับ ก็คือจะมีพวกพี่ๆ supervisor นะครับคอยสนับสนุนเนาะทั้งในด้านของเทคนิคต่างๆนะครับหรือในด้านของ กำลังใจนะนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยนะครับในการที่จะพัฒนาให้ให้ตัวของทีม อาร์ ของแต่ละคนเนี่ย ได้มีการเติบโตในด้านของหลักๆเลยคือรายได้ นะครับแล้วก็ในด้านของเนี่ยครับอย่างการเป็น successor ในด้านของ supervisor อย่างผมด้วย มีความคิดที่ยังจะยังเติบโตในสายอาชีพนี้อยู่เพราะว่าชับเนี่ยนอกจากตอนที่ผมเป็นทีมมาเนาะ นอกจากจะให้โอกาสผมมาสร้างรายได้ในการที่จะมาพัฒนาตัวเองด้วยก็มีความคิดที่อยากจะก้าวหน้าในด้านของอ่า การเป็น High Performance ในระดับของ Supervisor แล้วก็เพื่อที่จะไต่เต้าขึ้นไปเนาะในด้านของการเป็น Asset Manager ต่อไปด้วยครับ
พนักงานที่ร่วมงานกับทางชับบ์นะคะเรามีความปรารถนานะคะที่อยากจะเห็นเขาเนี่ยเติบโตในอาชีพและกับองค์กรของทางชับบ์นะคะดังนั้นทาง leadership ทั้งหมดนะคะที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยเรามุ่งมั่นนะคะที่จะพัฒนาพนักงานนะคะด้วยการให้เขาเนี่ยเติบโตจากการเป็นพนักงานขายที่ดีนะคะมี mindset ที่ถูกต้องนะคะและนะคะเราจะมีการโปรโมชั่นพนักงานทุกๆปีนะคะจากพนักงานขายเป็น supervisor จาก supervisor เป็น Assistant Manager และทุกๆขั้นตอนค่ะเราจะมีการฝึกอบรมพนักงานในทุกๆขั้นตอนนะคะของของการโปรโมชั่นนะคะรวมไปถึงนอกจากจะมีการอบรมภายในแล้วเรายังจะส่งพนักงานเนี่ยออกไปอบรมกับผู้ฝึกอบรมข้างนอกด้วยนะคะเพื่อให้เขามีมุมมองนะคะที่กว้างขึ้นนะคะและแตกต่างไปจาก สิ่งที่เราทำงานอยู่ทุกๆวันนี้
อยากขอบคุณชับครับที่เปิดโอกาสให้ผมเองนะครับมา มาทำงานในส่วนของการเป็น ที เอ็ม อาร์ ตรงนี้ นะครับจนตลอดระยะเวลา สาม ปีที่ผมได้มีความรู้ความสามารถในด้านของ ที เอ็ม อาร์ เนี่ย และเปิดโอกาสให้มาเป็น Successor หรือเป็นหัวหน้างานในตำแหน่ง Supervisor ตรงนี้นะครับเพื่อต่อยอดความสำเร็จในด้านของการเติบโตในอาชีพและ ความท้าทายใหม่ๆในอาชีพมากยิ่งขึ้นครับขอบพระคุณมากครับ คือชับบ์เนี่ยเป็นบริษัทที่ สร้างรายได้ได้มากกว่างานทั่วไป แน่ๆนะครับ แล้วพอเราได้เข้ามาทำงานแล้วจริงๆเนี่ย ทางชับบ์เนี่ยก็เปิดโอกาสให้เราได้พัฒนาในด้านของการเป็น ที เอ็ม อาร์ นะครับอยู่เสมอนะครับพัฒนาได้แบบไม่สิ้นสุดไม่มีเพดานกั้นแน่นอน